สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูฟองนะคะ ในวิชานาฏศิลป์นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูฟองมีเกมตอบปัญหาโควิด-19 มาให้นักเรียนได้ เล่นสนุกกันนะคะ นักเรียนคะนักเรียนพร้อมที่จะไปเล่นเกมตอบปัญหากับคุณครูฟองยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เกมตอบปัญหาโควิดนะฮะโรคโควิด -19 เป็นการเสริมทักษะความรอบรู้ในชีวิตประจำวันนะครับ พร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่1นะครับผมโรคโควิด -19 คืออะไรกอไก่โรคติดต่อจากไวรัสขอไข่โรคติดต่อจากแบคทีเรีย หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่นะฮะโควิด -19 คือโรคติดต่อจากเชื้อไวรัส ข้อที่2นะครับข้อใดต่อไปนี้คือเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อคอควาย ข้อที่3นะครับข้อใดต่อไปนี้คือฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เฉลยข้อที่3นะครับคำตอบคือคอควาย ข้อที่4ภาพใดต่อไปนี้คือฉีดวัคซีน เฉลยข้อที่4นะครับคำตอบคือกอไก่ ข้อที่5ข้อใดต่อไปนี้คือเฟสแมส หมดเวลานะครับเฉลยคือขอไข่ ข้อที่6ข้อใดไม่ใช่ชื่อวัคซีนโควิด กอไก่ลูบิล่า ขอไข่ซิโนแวค คอควายโมเดอร์นา เฉลยข้อที่6นะครับคำตอบคือกอไก่ ข้อที่7 mRNA ย่อมาจากอะไรกอไก่ Modified Ribonucleic Acid ขอไข่ Messenger Ribonucleic Acid คอควาย Mobile Ribonucleic Acid หมดเวลาครับเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่ 8 นะครับผมข้อใดไม่ใช่ mRNA วัคซีนกอไก่ซิโนแวค ขอไข่ไฟเซอร์ คอควายโมเดอร์นา เฉลยข้อที่ 8 นะครับคำตอบคือซิโนแวค ข้อที่ 9 นะครับข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่วิธีป้องกันโควิด -19 กอไก่ Social Distancing ขอไข่ปาร์ตี้ คอควาย Stay Home หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่จัดงานปาร์ตี้ ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 10 การระบาดของโรคโควิด -19 ค้นพบครั้งแรกที่ใดกอไก่อู่ฮั่นประเทศจีนขอไข่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นคอควายเวียงจันทร์สปป.ลาว เฉลยข้อสุดท้ายนะครับคำตอบคือข้อกอไก่อู่ฮั่นประเทศจีน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้สนุกกับกิจกรรมเกมตอบปัญหาโควิด -19 ไปแล้ว นักเรียนได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนคะ ได้มากเลยใช่ไหมคะ งั้นปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มีใครเอ่ยที่ตอบถูก 10 ข้อเลยมีไหมคะ มีไหมเอ่ย มีใช่ไหมคะ มีใครได้ 9 ข้อไหม มีใครได้ 8 ข้อบ้างคะ และมีใครได้ 7 ข้อบ้าง มีใครได้ 6 ข้อ มีใครได้ 5 ข้อบ้างคะ และมีใครได้ 4 ข้อบ้างเอ่ย 3 ข้อมีไหมคะ 2 1 มีใครตอบไม่ได้เลย ไม่ต้องเสียใจนะคะ อันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้รอบตัวนะคะ เกี่ยวกับปัญหาโควิด -19 นั่นเองนะคะ คุณครูฟ้องนะคะ ขอทบทวนเนื้อหาจากชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนนาฏยศัพท์ส่วนขาไปแล้วนะคะ นาฏยศัพท์เป็นสิ่งที่ใช้สื่อความหมายในการแสดง ทำให้การแสดงนาฏศิลป์มีความอ่อนช้อย สวยงาม และน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนท่าอะไรบ้างคะ เราเรียนท่านาฏยศัพท์ส่วนขาท่าอะไรบ้างคะ ท่ายกเท้า มีท่าอะไรอีก ท่าก้าวหน้า ท่ากระทุ้งเท้า ท่ากระดกเท้า ท่าก้าวข้าง และท่าสุดท้ายนั่นเองก็คือท่าก้าวไขว้นั่นเองนะคะ ชั่วโมงที่แล้วที่นักเรียนส่งการบ้านคุณครูมานะคะ ที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนาฏยศัพท์ส่วนขามา มีนักเรียนบางคนทำสวยงามมากนะคะ บางคนอาจจะทำผิดบ้างไม่เป็นไรนะคะ คุณครูฟองก็ได้ติไปแล้วเนาะ ได้ให้ข้อคำแนะนำในการปรับแก้ไขท่านาฏยศัพท์ส่วนขาไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนได้ไปปรับแก้ไขมั่งไหมคะ มีใครเอ่ยที่ได้กลับไปปรับแก้ไขตามที่คุณครูฟองบอกบ้าง ไหนลองยกมือซิ มีไหมคะ มีใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเอง1ทีค่ะ เก่งมากนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูฟองจะมาสอนเกี่ยวกับภาษาท่านั่นเองค่ะ ภาษาท่านะคะ หมายถึงเป็นการสื่อความหมายโดยการใช้กิริยาท่าทาง หรือการร่ายรำของผู้แสดงนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายหรือถ่ายทอดเรื่องราวให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้แสดงและผู้ชมนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูฟองจะฝึกภาษาท่าที่สื่ออารมณ์นั่นเองนะคะ การฝึกภาษาท่าสื่ออารมณ์ของมนุษย์คือ การร่ายรำหรือเคลื่อนไหวท่าทางที่บ่งบอกอารมณ์และความรู้สึกที่มีท่าทางเฉพาะนะคะ เช่น ท่ารักนั่นเองค่ะ ท่าโกรธ ท่าดีใจ ท่าเสียใจนะคะ นักเรียนลองดูภาพแรกนะคะว่าสองคนนี้เนี่ยเขากำลังทำท่าทางอะไรคะ ท่าทางอะไรเอ่ย ติ๊กต๊อก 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 ท่าอะไรคะ ท่าโกรธนั่นเองนะคะ ท่าโกรธนะคะ มีลักษณะนำฝ่ามือซ้ายนะคะ ถูบริเวณใต้ใบหูซ้ายของเรานะคะ ถูขึ้นลงประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ พอครั้งที่ 4 ให้เรานำมือซ้ายเนี่ยกระชากลงเบาๆนะคะ ถ้าตัวนางนะคะ มือขวาจะจีบที่ชายโพกค่ะ หรือสะดือของนักเรียนนะคะ ส่วนถ้าตัวพระจะนำมือขวาเท้าสะเอวนะคะ ข้างขวานะคะ นักเรียนมาดูภาพที่2กันนะคะ ว่าสองคนนี้กำลังทำท่าทางของอะไรเอ่ย ท่าอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใครรู้บ้าง เขากำลังทำท่าอะไรคะ ท่ารักนั่นเองนะคะ ท่ารักนะคะ มีลักษณะนำแขนทั้งสองข้างนะคะ มาประสานกันไว้นะคะ และใช้ฝ่ามือวางทาบที่บริเวณหน้าอกของเรานะคะ ตัวนางนะคะ จะทำมือเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนางและตัวพระนะคะ จะทำมือเหมือนกันเลย แต่ลักษณะของขาของเขานะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนางจะใช้ขาขวานะคะ ก้าวหน้านะคะ ส่วนตัวพระนะคะ จะใช้ขาขวาก้าวข้างนั่นเองนะคะ เห็นไหม นักเรียนสามารถปฏิบัติตามได้นะคะนักเรียนลองดูภาพที่3นะคะว่า สองคนนี้เขากำลังทำท่าทางอะไรคะ มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มด้วย เขากำลังทำท่าอะไรเอ่ย ท่าอะไรคะ ท่าดีใจนั่นเองนะคะ ท่าดีใจนะคะ มีลักษณะนำมือซ้ายนะคะ จีบคว่ำที่ระดับปากนะคะ ถ้าเป็นตัวนางนะคะ มือขวาจะจีบส่งหลังนะคะ ถ้าเป็นตัวพระจะนำมือขวาเท้าสะเอวนะคะ นักเรียนคะสามารถปฏิบัติตามกันได้นะคะภาพสุดท้ายนะคะ ภาพที่4 นักเรียนลองดูซิ เขากำลังทำท่าทางของอะไรคะ เขากำลังทำท่าทางอะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดสิ ลองดูแล้วลองคิดสิว่าเขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังทำท่าทางเสียใจอยู่นั่นเองนะคะ ท่าเสียใจนะคะ มีลักษณะนำมือซ้ายนะคะ แตะบริเวณหน้าผากนะคะ มือขวาจีบที่ชายพก และก้มหน้าเล็กน้อยพร้อมกับสะดุ้งตัวนะคะ เหมือนกำลังสะอื้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ มือซ้ายนะ แตะที่ตาทั้งสองข้าง เหมือนการร้องไห้เสียใจนั่นเองค่ะท่าแรกนะคะ ให้นักเรียนนำมือซ้ายก่อน แตะที่หน้าผากก่อนนะคะ แตะที่หน้าผาก มือขวานะคะ จีบหงาย จีบหงายที่ชายโพกหรือสะดือของนักเรียนนะคะ และก้มหน้าเล็กน้อยพร้อมกับสะดุ้งตัวเล็กน้อยนะคะ สะดุ้งตัวขึ้นนะคะ เหมือนกำลังสะอื้นนะคะ พอน้ำตาไหลแล้วใช่ไหมคะ ให้เรานำมือซ้ายนะคะ ใช้นิ้วชี้นะ เช็ดน้ำตานะคะ แตะที่ตานะคะ ฝั่ง ซ้ายและฝั่งขวานะคะ เหมือนการร้องไห้เสียใจกำลังเช็ดน้ำตาอยู่นะคะ ก้มหน้าด้วยนะ ถ้าตัวนางนะคะ ถ้าเช็ดน้ำตานะ ถ้าตัวนางมือขวาจะจีบอยู่เช่นเดิมนะคะ จีบหงายที่ชายพกหรือสะดือของนักเรียนนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวพระ จะวางมือนะคะ ที่หน้าขาซ้ายนะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติตามได้นะคะ มีใครปฏิบัติตามบ้างไหมเอ่ย มีไหมคะ มีไหมเอ่ย เอ๊ะนักเรียนทำท่าไหนได้บ้างเอ่ยคะ มีใครทำท่าเสียใจได้บ้าง มีใครทำท่าดีใจ มีใครทำท่า โกรธ บ้างเอ่ย มีใครทำได้ไหม มีไหมคะ มีใครปฏิบัติตามพร้อมๆกับครูฟองที่กำลังอธิบายอยู่ไหมคะ มีไหม มีใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ สรุปเนื้อหาค่ะ ภาษาท่าหมายถึงเป็นการสื่อความหมายโดยการใช้กิริยาท่าทาง หรือการร่ายรำของผู้แสดงนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายหรือถ่ายทอดเรื่องราว ให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้แสดงและผู้ชมนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เราทำท่าทางท่าโกรธไปแล้วใช่ไหมคะ ท่ารัก ท่าดีใจ และท่าเสียใจนั่นเองนะคะ การบ้านค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปภาษาท่าทางนาฏศิลป์ทุกท่าที่ได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะ ส่งงานทางไลน์กลุ่มวิชานาฏศิลป์ป.3 นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนักเรียนและนามสกุลของนักเรียนนะคะ แล้วส่งในอัลบั้มส่งงานภาษาท่านะคะ เดี๋ยวคุณครูฟ้องจะสร้างอัลบั้มนะคะ การส่งงานภาษาท่าไว้ในไลน์กลุ่มนาฏศิลป์ป.3 ไว้นะคะ นักเรียนสามารถ เอารูปเข้าไปใส่ได้เลยนะคะ ในอัลบั้มนะคะ นี่นะคะทำทั้งหมด 4 ท่าด้วยกันนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นั่นเอง กำหนดส่งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 30 กันยายน 2564 นั่นเองนะคะ ที่สำคัญ นะคะ นักเรียน อย่าลืมบอกชื่อภาษาท่ามาด้วยนะคะ ว่านักเรียนถ่ายรูปท่านี้ แล้วท่านี้คืออะไรนะคะ ถ้านักเรียนถ่ายรูปท่ารักนะคะ ให้นักเรียนส่งรูปท่ารักมาแล้วนักเรียนก็เขียนบอกด้วยว่าท่ารักนะคะ แล้วก็บอกชื่อนักเรียนนามสกุลของนักเรียนมาด้วยนะ ค่ะวันนี้นะคะครูฟองขอปิดห้องเรียนออนไลน์นะคะ ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูฟองขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย